เย้เย้เย้
ฮัลโหลฮัลโหล
เชิญคุณเตเชิญคุณนิวค่ะ พี่นิวทีมที่สองทางนี้เลย
We are back สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เตตรงกลางตรงอยู่ตรงกลางก็ได้ค่ะพี่นิวพี่นิวตรงกลางก็ได้ครับอ่าตรงกลางตรงกลางนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ลูกทีมฉันดูเก่งเลยนะ
เออนิวนิวเขาบอกว่าลูกทีมเขาดูเก่งนิวยังไง
อะไรนะ
เขาบอกว่าเตบอกลูกทีมเขาดูเก่ง
เดี๋ยวดูที่ฝีมือดีกว่าครับ
เอ
อ่า
อพี่เตพี่เตเชิญตรงกลางสักนิดหนึ่ง
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้ขอ wrap up แบบเร็วๆ คุณไปทำอะไรกันมา คุณไปฟาดฟันกับตัวแม่ คุณไปฟาดฟันกับต้าเหนิงกัญญวีสองเมือง
ใช่
อาริยาเอฮาเกตนะคะแล้วก็แบบอีกหลาย ๆ ท่านก้อยเอยนะคะ อิงวรัน คุณยังไง เมื่อกี้ทำอะไรกันเกิดขึ้น
อืม
สนุกมาก
ก็ขึ้นไปแบบเหมือนเขาเรียกว่าเป็นทีมโฟกับทีม flip ใช่ซึ่งจริงๆอ่ะอุ๊ย
ว้า
เก่งมาก
มันชอบทั้งสองอันอ่ะ
เก่งมากพูดไม่หยุดเลย
ถูกปะถูกไหมพี่เต
หรอพูดไม่หยุดหรอพูดนิดเดียวเอง
เถียงเขา จนแม่ชมแบบอืมพูดเถอะ
พอแค่นี้
แบบแม่ชมทำหน้าแบบนี้แบบประมาณแบบอืม
แม่ชมหรือแม่ด่าสรุป
แม่ชม
แม่ชมนะ
แม่ชมแม่ชม
โอเคช่วยหน่อย
แม่ชมอยู่
กลัวแม่ด่า
แม่แม่แม่ด่าแม่ไม่ด่าแม่ไม่
กลัวแม่ด่าโอเค
จนแบบอืมอะไร
ด่า
เรื่อง
อ่ะ
ของมึงดีที่สุดแล้วจ้ะ
นี
นี่คือในใจ่แม่ชมนะของมึงเก่งที่สุดแล้วโฟของมึงอ่ะดีที่สุด
เออ แต่เอาจริง ๆ ว่ามันมันน่าตื่นเต้นทั้งสอง
ใช่ใช่แต่จริงๆ
ทั้งสองทีม
ใช่
แต่ละอันมันจะมีความแบบความน่าใช้ในแบบของตัวเอง
เออ
อันนี้มันเป็นอะไรนะ เป็น four ห้าใช่ไหมตอนเนี้ย
โฟห้า flip ห้า
เหมาะเหมาะมากอันนี้เลย forty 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 five
เอาอย่างนี้ งั้น
เหมาะปะ forty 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 five ก็คือ four five
ดีโฟดีไฟ แม่ไอไลตะแหนวตะแหนว
อะไรอะอะไรตะแหนวตะแหนวไม่เคยฟังรู้เรื่อง เลย
yes I like ด้วยนะ
ไม่เคยได้ยินหรอนิดไอไลตะแหนวตะแหนวอะไรใช่ไหม
ไม่เคยได้ยินแต่ว่า แต่ว่าไม่รู้มันร้องอะไร
เออเอาสักอันหนึ่งเดี๋ยวฉันเปิดเนื้อให้ละกันนะ
โอเคโอเค yes I like นะ
จ๊ะ อ่ะเราเล่นเกมกันดีกว่า
โอเคโอเคโอ้ร้องเองแล้วดิ
คุณเตคุณนิว คุณต้องตั้งชื่อทีมของตัวเอง คุณเตชื่อทีมของคุณ ชื่อทีมอะไร ทีม
Flow like a flow like a fold อ่า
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 และของคุณ
yes I like แต่เหนียวแต่เหนียว
ไม่คิดใหม่หน่อยเหรอ
คือ
เอาของเขามาเลยเหรอ
คือเข้าใจ คือเข้าใจง่าย
ไม่
ไม่ถึงแปดคำ yes I like แต่เหนียวแต่เหนียว
เออ
เออเอาอย่างนี้เอาเป็นเอาแบบง่าย
อุ้ยเจ็ดพอดีเลย
เอาเอาเอาดิฉันตั้งให้เองละกันเพราะมันจะดูดูยาวไป
อ้าวแล้วให้ตั้งทำไมอ่ะ
เอา
มันยาว
โอเคโอเคโอเค
มันมีสคริปต์ของมันอยู่
โอเคโอเค
อ๋อโอเคโอเค
ทีมของ
ชื่อทีมโฟห้าอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ทีมของพี่เตเนี่ย ชื่อทีมเป็น C ห้า
C flip เหรอ
เอ่อ C ห้า อ่ะใครถือเอาใครถืออะไรอยู่ใครถืออะไรอยู่
เอาฉันเป็น fold
อ่ะคุณเป็นโฟไอ้งั้น ชื่อทีมของคุณเป็น C สี่ ห้า ก็ได้
C four five โอ
สี่ four five
อ่า
เค
ส่วนของคุณของคุณนิว
สี่ five five
C ห้า นะฮะ
C flip
เราจะมาฟังกติกากัน แบบเออเร่งด่วนแล้วก็คุยกันง่ายๆนะคะ
โอเคโอเค
เกมของเรานะฮะชื่อว่าพับและโพสค่ะ
ว้าว
เกมของเราได้แบ่งทีมไปแล้วนะเป็นสองทีมนะคะทีมละห้าคนนะคะโดยการที่เรานะคะได้มีการเรียงลำดับนะคะหนึ่งถึงสิบเรียบร้อยแล้วเราจะเล่นอย่างนี้นะคะภายในหนึ่งนาทีทั้งสองทีมจะต้องแข่งกันโพสท่าพับให้ตรงตามโจทย์อยู่บนจอโดยหัวหน้าทีมนะคะคุณเตและคุณนิวจะเป็นผู้กำกับคุณจะต้องเป็นผู้กำกับนะคะให้ทั้งทีมเนี่ยชนะไปให้ได้ในเวลาหนึ่งนาทีใครทำได้เร็วใครทำได้ครบก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะนะคะ
ใช้ใช้มือถือใครครับ
ใช้มือนี่ไงเดี๋ยวเราจะเอามือถือมาวางนี่เราจะเอามือถือมาวางพวกคุณไม่ต้องถือเลยพวกคุณไม่ต้องถ่ายเราวางได้อะถ้าสมมุติว่าเป็นพี่นิวอันนี้ไม่มีปัญหาเลยไม่ต้องไปแบบวางที่ไหนวางที่ตรงนี้แล้วแฟนๆสามารถที่ตรงนี้ได้เลยใช่ไหมจ๊ะ
โอเค
ใช่ครับแล้วก็ตั้งแบบตั้งได้หลายแบบด้วยด้านหน้าด้านหลังได้หมดเลย
อ่า อ่าอ่ะ
ของฉันก็ทำได้
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เตวางวางเฟรมไว้ให้กับแฟนๆให้กับทีมเราส่วนพี่นิววางเฟรมไว้และเดี๋ยวเราจะเอาภาพขึ้นมาให้ดูโอเคไหมเดี๋ยว
นี่ โอเค โอเค
ได้ครับ
วางเฟรมก่อนให้วางเฟรมภาพก่อน
ขอขอเช็คก่อนนะว่าใช้ ultra wide หรือ wide ธรรมดาดี
โอ้เฮ้ยทั้งสองรุ่นคือวางความจริงแล้วว่าไม่เหมือนที่แม่บอกนะความจริงเราเราไปคนเดียวก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนนี่พี่พี่เต
อะไรนะครับ
อันนี้อันนี้ความจริงก็ไม่ต้องมีเพื่อนก็ได้ถูกป่ะ
แต่มีหน่อยเหอะชีวิตอะคือจะ
<laughs> ชีชีวิตเรามีเพื่อนเยอะไหม
เนอะ ชีวิตเพื่อมีเพื่อนค่อนข้างมีไหมก็มีแหละเนอะ
เออหุยแต่ของคุณคุณนิวก็คือวางเฟรมเรียบร้อยนะ
โอเค ของพี่เตก็วางแล้วครับ
อ่า
อ่ามา
นี่นะฮะ
ทุกคนตอนนี้คืออยู่ทุกคนแล้วนะครับ
เราจะใช้โหมดในการถ่ายคือนี่ถูกต้องค่ะถูกไหมคะพี่เตถูกต้องนี
forty forty forty
่ อ่า
five five เราจะใช้ห้ามือในการสั่งงาน
ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อห้านิ้วห้านิ้วเออ
ห้านิ้วห้านิ้วตอนนี้พี่ดูสิได้ไหมอ่างั้นพี่นิวเชิญขึ้นมาพี่เตเดี๋ยวเราจะมาดูภาพกันให้คุณได้ดูภาพก่อนเรามีเวลาให้คุณประชุมหนึ่งนาทีและเราเล่นเกมอีกหนึ่งนาทีนะพร้อมนะเราให้เราให้คุณดูภาพประชุมก่อนหนึ่งนาทีและเราจะจับเวลาอีกหนึ่งนาทีในการเล่นนะจ๊ะถ้าพร้อมแล้วไปค่ะมาดูภาพกันดูภาพก่อนอย่าเพิ่งทำท่านิวดูภาพก่อนนิว
ขอโทษครับ โอเคครับ ไหนท่าท่าไหนท่าไหนให้เลือกอันไหนล่ะ
ทุกอันเลยต้องทำให้ครบทุกอัน
อ๋อให้ทุกอันเลยเหรอ แย่ละ อันแรกเป็นอุ
เราจับเวลาอยู่นะคะยังไม่ต้องทำนะอย่าเพิ่งทำนะอย่าเพิ่งทำท่านะอย่าเพิ่งทำท่านะเราให้คุณเบสดีไอกันก่อนให้คุณประชุมทีม brainstorm กันได้เต็มที่เลยคุณ brainstorm กันได้เต็มที่เลยนะจ๊ะอ่าสามสิบวิสามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิเราจะเริ่มเล่นเกมแล้วนะฮะพร้อมนะฮะสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้ ห้า สี่ สาม สองจับเวลาหนึ่งนาทีเริ่มทำค่ะจับเวลาหนึ่งนาทีเริ่มทำต้องทำให้ได้ครบทุกคุณเป็นคุณคุณต้องทำเออคุณเป็นคนกำกับคุณไม่ต้องไปถ่ายนะคุณไม่ต้องถ่ายคุณเป็นคนกำกับเอาโอเคออกจากเฟรมออกจากเฟรมพร้อมไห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 มถ่ายถ่ายถ่ายโอเคคุณออกไปคุณออกไปไป หนึ่งหนึ่งลูกนะมาเร็วมาเร็วมาเร็วลูกที่สองลูกที่สองยังไงยังไง เธอห้ามตกเฟรมนะห้ามตกเฟรมนะห้ามให้ตกเฟรมนะ ต้องให้ครบทุกคนนะ หนึ่งนาที สามสิบวิค่ะสามสิบวิ ห้ามห้ามตกเฟรมนะห้ามตกเฟรมนะ ห้ามตกเฟรมห้ามตกเฟรม ใครได้ท่าที่สองมีคนได้ท่าที่สามแล้วฝั่งหนูได้ท่าที่สามแล้วนะ สิบเก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่งทีมพี่เต พี่นิว นิว มาทำอะไร
ฮะ ไม่ไม่ค่อยได้ใช้แบบ
ไม่เป็นไร
แบบข้างหลัง
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราต้องไปดูก่อนเดี๋ยวฉันขออนุญาตดูก่อนว่ามีคนตกเฟรมไหมมีคนได้หรือเปล่า
มี
<laughs> เราก็คือไม่นับไงนะคะไหนดูซิทั้งสามภาพขอภาพขึ้นมาใหม่นะคะเราจะมาเช็คภาพกันอย่าให้พี่เตอย่าให้พี่เตเลือกภาพมาภาพแรกได้ครบจริงไหมตามภาพนี้ไหม อ่ะโชว์กล้อง โชว์ แฟนอันนี้ให้คะแนนไหม หน้าจอใหญ่มากจนข้างหลังเห็นนะจริงๆ แต่ก็ครบนะ โอเค อ่ะพี่เต ภาพที่สอง
ภาพที่สองนะครับ
เหมือนไหม
ภาพที่สองเนี่ย
เหมือนไหม เหมือนไหม อ่ะ
ดูว่านี้
คุณนิวผ่านปะ
ดูนี่หัวขาดแต่ว่า
อุ้ยของคุณนิวดู perfect มากของคุณนิวดู perfect มาก
หรอ
เออ มันมันมีความเล็กมันตรงกลางพอดีเอาพลิกใหม่พลิกใหม่ตรงกลางเป๊ะนะคนคนตรงกลางอ่ะ
แต่มันหายไปคนหนึ่งไหม
เออของของตัวเองหายไหม ของตัวเองหายหรือเปล่า
อย่างน้อยมีอ่ะนี่นี่นี่
ฉันเหนื่อยมากนะ
หาย หายไปไหนหนึ่งคน
และฉันยังอุตส่าห์ติดคนคนของทีมนิวมาอีกหนึ่งคนอีก
ก็คือผิดก็คือผิดนะอ่ะอย่างนี้ทีมเตเมื่อกี้หนึ่งคะแนนอ่ะรอบนี้ภาพนี้อ่ะทีมนิวได้หนึ่งคะแนน
แถมให้อีกหนึ่ง เดี๋ยวก่อนได้ยังไงขาดไปคนหนึ่งจะมาได้ยังไง
นี่ครบครบนี่โผล่หัวมาอยู่นี่
เออมันครบก็
นี่ของฉันครบเหมือนกันนี่อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าครบเหมือนกัน
อ่ะโอเค เออเอาคะแนนไปก็ได้ไป
โอเคเท่ากัน
เธอเธอเขาไม่ยอมเล่นเขาไม่ยอมแพ้เท่าไหร่นะเล่นเกมเนี่ย
และอันสุดท้ายไม่
เอาสุดท้าย
ทีมนิวครบไหมครับเพราะนี่มีเผื่อมาอีกคนนึง
อ่ะของคุณ
มีเผื่อให้ทีมนิวอีกคนนึงอันนี้คนเนี้ยคนเนี้ย แถมให้
ฉันเหนื่อยนะ ทีมสองเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ดูคือมันแบบนึกออกปะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องอ่ะเนี่ยโอโอวีโอวีอ่ะชูให้โอวีดูอ่ะดูสิ เอาอย่างนี้การตัดสินใจอยู่ที่ฉันและฉันรู้สึกว่าจากสามภาพ
ใช่ชื่อภาพว่าเก่งเหลือเกินเก่งแต่เรื่องทีมอื่น
เป็นไง
โอเค ทีมเตชนะจ้า เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ ทั้งสองทีมนะจ๊ะรับของรางวัลด้านล่างได้เลยจ้า
เดี๋ยวอยากได้รูปไหมครับรูปนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งมาให้นะครับ
안녕하세 요.
เออ เอาเป็นว่าทั้งสองทีมเชิญด้านล่างได้เลยค่ะ
계세 요?
เดี๋ยวไปรับของรางวัลนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ พี่เตพี่นิวมาตรงกลางดีกว่า พี่นิวมา <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เอาเป็นว่าในช่วงต่อไปมันไม่ได้จบแค่นี้ เรามีโชว์สุดพิเศษที่คุณเตคุณนิวเตรียมพร้อมให้